ดูดวงของหมอ Ae Tarot สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในรายสัปดาห์วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน มาดูดูมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดวันพุธจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบที่หนึ่งได้ King of Cup ไพ่ใบที่สองได้ The Magician ไพ่ใบที่สามได้เรื่องของเจ็ดดาบไพ่ใบที่สี่ได้เรื่องของแปดดาบและไพ่ใบสุดท้ายได้เรื่องของสี่ดาบ สัปดาห์นี้อุปสรรคเยอะการงานก็ค่อนข้างเหนื่อยมีอุปสรรคแต่คุณก็ทำสำเร็จถึงจะมีอุปสรรคบ้างมีเข้ามาบ้างการค้าขายอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาบ้างเรื่องของงานประจำทำงานส่งงานไม่ทันบ้างแต่ทั้งหมดทั้งนี้ก็ทำได้ตามเวลาหรือการค้าขายมีคู่แข่งเราก็ยังอยู่ในช่วงของได้รับชัยชนะเรื่องของการเงินต้องบอกว่ามีดวงนะครับพอได้ The Magician ความฝันเอาไปตีเป็นเลขจะถูกหวยรวยเบอร์นะครับงั้นคนที่เกิดวันพุธมักจะมีเซนส์ในเรื่องนี้นะครับค่อนข้างดีเลยไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวนะครับไม่ต้องไปขอใครคุณมีเซนส์โดยตัวของคุณเองช่วงเวลานี้สุขภาพต้องบอกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆไม่งั้นจะทำให้ปวดหัวถ้านอนน้อยงั้นเป็นสัปดาห์ที่ควรนอนเยอะๆนะครับดวงการเดินทางปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของความรักแฟนค่อนข้างดีครับอาจจะชวนกันลงทุนในการทำงานชวนกันในเรื่องของมองอนาคตที่ทำงานร่วมกันหรือลงทุนในการทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนงั้นก็ถือว่าดีไม่มีปัญหาอะไรไม่มีเรื่องของมือที่สาม งั้นสัปดาห์นี้คงต้องลุยเรื่องงานทำงานให้เสร็จในทันเวลาไม่งั้นจะเหนื่อยในอาทิตย์ถัดไปแต่ถ้าสัปดาห์นี้เคลียร์เรื่องงานได้หมดสัปดาห์ต่อไปไม่มีปัญหาแน่นอนครับแล้วก็เรื่องของการค้าขายสู้เลยครับลุยเลยครับไม่ต้องห่วงยังไง ชนะคู่แข่งถึงจะมีอุปสรรคมีคู่แข่งมาทำงานเหมือนเราเราก็ยังได้รับชัยชนะดวงการเดินทางปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาเซนเรื่องการนอนนี่สำคัญมากนะครับฝันนี่เอาไปตีเป็นเลขได้เลยนะครับก็ขอบคุณการดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์ให้กับหมอ Ae Tarot ด้วยนะครับสวัสดีครับ